กำแพงเมืองจีน หนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ กว่า 1,700 ปีในการสร้าง ยาวกว่า 5,500 ไมล์ พวกเขาสร้างมาเพื่อปกป้องเราจากอะไร มีหลายตำนานต่างเล่าขาน และนี่คือหนึ่งในนั้น The Great Wall ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีฟอร์มยักษ์จากการร่วมมือของจีนและสหรัฐ ที่ได้จางอี้โหมวผู้กำกับมากวิสัยทัศน์จากฮีโร่และจอมใจบ้านมีดบิน มาสร้างสรรค์ความยิ่งใหญ่กับจินตนาการใหม่ที่ให้กำแพงเมืองจีนเป็นแนวป้องกันอสูรร้ายถล่มโลก หลายคนอาจจะรู้กันหมดแล้วนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้นำแสดงโดย Matt Damon หลิวเต๋อหัว ลู่หาน และจิงเถียน แต่มีใครสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับ ว่าเหล่าทัพ 5 สีที่ปรากฏอยู่ในตัวอย่างของหนัง พวกเขาคือใคร และมีหน้าที่อะไร วันนี้ผมแชมป์ทกิจจะมาพาทุกคนทำความรู้จักกับ 5 เหล่าทัพพิทักษ์ The Great Wall นักรบเหล่านี้พวกเขาคือภาคีไร้นาม กลุ่มทหารที่ถูกฝึกมาทั้งชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินจากการโจมตีของเหล่าเทาเทีย กองทัพอสูรร้ายที่บุกโลกทุก 60 ปี ทุกคนมีภารกิจเดียวกันคือภักดีต่อแผ่นดินและปกป้องประชาชน ตามธรรมเนียมของทัพจะถูกแบ่งกลุ่มระบุกองจากสี ดูได้จากชุดเกราะและธงประจำทัพที่มีทั้งหมด 5 กอง ทัพกวางม่วง หน่วยลาดตระเวนรอบแนวกำแพง รวดเร็วกว่าใครด้วยแรงอาชา ทุกศัตรูที่ย่างกรายสู่กำแพง จะเจอโล่พิฆาตของพวกเขาเป็นด่านแรก ทัพเหยี่ยวแดง พร้อมสกัดเหล่าอสูรจากระยะไกลด้วยธนูและปืนยิงฉมวกที่ไม่เพียงตัดกำลังแต่ยังยิงเพื่อหวังเอาชีวิต หากเกินกำลังพวกเขาก็มีไม้ตายคือดินปืน ทัพเสือเหลือง เรื่องอาวุธใหญ่ต้องยกให้พวกเขา เพราะภายในกำแพงหาได้มีแค่ก้อนอิฐ แต่ยังเพียบพร้อมด้วยกับดักที่พร้อมฆ่าทุกชีวิตอสูรร้ายที่ริอาจไต่กำแพงขึ้นมาด้วยกงจักรขนาดยักษ์ และในขณะเดียวกัน ทัพเสือเหลืองก็มีหน้าที่ช่วยตัดกำลังอสูรร้ายจากระยะไกลไปพร้อมๆกันด้วย ทัพกระเรียนฟ้า หนึ่งเดียวในเหล่าทัพที่เป็นสตรี ถ้าถามเรื่องความกล้า พวกเธอน่าจะมีเยอะสุด เพราะหน้าที่ของพวกเธอ คือการโหนโจรทะยานลงไปกลางดงอสูรร้าย และจัดการพวกมันด้วยหอกยาว แต่ถึงจะกล้าขนาดไหนก็ตาม ก็ใช่ว่าจะกลับขึ้นมาบนกำแพงได้ทุกคน ทัพเสือทมิฬ หน่วยรบระยะประชิด ที่ถูกฝึกมาให้กล้าหาญและโหดร้ายกว่าทุกเหล่าทัพ พวกเขามาพร้อมขวานยักษ์ที่พร้อมตัดศัตรูให้กลายเป็นสองท่อน ตายไม่ว่าขอฆ่าให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งของ 5 เหล่าทัพพิทักษ์ The Great Wall กันแล้วนะครับ บอกผมหน่อยครับว่าถ้าคุณเลือกได้ คุณจะเลือกอยู่ทัพไหน ก่อนจากกันไป ถ้าอยากเห็นรายการของเราพัฒนาไปมากกว่านี้ ก็สนับสนุนกันได้ครับ ที่ patreon.com/justdoit และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้อีก ก็ติดตามพวกเราได้ครับ ที่ Facebook และ YouTube Channel จดอ JUST Do It พิมพ์จัดเลยภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทยครับผม